ระวังระวังจะโดนกันเองนะลูกนะ อุ้ย แมวลงมาได้แล้วแมวซอมบี้ลงมาได้แล้ว
ไงต่อดีแล้วอะ
เฮ้ยทุกคน มันมาประจันหน้าเราเลยอะทีเนี้ย แต่ทำยังไงดีเฮ้ยเดี๋ยว 1 2 3เฮ้ยนี่ เนซึโกะอุ้ยเรามีเนซึโกะมาด้วยพี่ครีมวันนี้ช่วยเราได้ไหมคะได้ใช่ไหมเฮ้ยเราจะช่วยปราบซอมบี้กันแล้วล่ะซอมบี้เต็มหน้าเราเลยเดี๋ยวเราไปไม่ได้ป๊าไปหลบก่อนเนาะ เฮ้ยนี่ก็เนซึโกะนี่นะเอาสองคนเลยไหมสองพลัง สองพลังช่วยกัน ระวังระวังจะโดนกันเองนะลูกนะ เฮ้ย โอ้โหไอพวกเชียร์ใหญ่เลยโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหซอมบี้มันสลายหายไปเลยไม่รู้ว่าด้วยพลังเนซึโกะหรือว่าแดดนะเนี่ยโอ้ยแดดมาแล้วเนี่ย นึกว่าจะไม่รอดแล้วไปเดี๋ยวเราเดินกลับทางนี้นี่แหละจะไปขึ้นรีสอร์ทเราแล้วนู่นที่พักเรานู่น ไปดูอะไรก่อนนะไปดูอะไรก็ไม่รู้สำรวจอะไรเฮ้ยกลัวจะเหยียบกิ้งกือเอ้ยไส้เดือน ไหนป๊าป๊าเจออะไร
จิ้งโก่ง
สำรวจรูจิ้งโก่ง
จิ้งหรีดเนี่ย
จิ้งหรีด เหรอ น้องภพไปเขี่ยเหรอ
เนี่ยรู้อย่างเงี้ย
จะเจอไหมจิ้งหรีดแล้วเราก็เอามากิน <laughs> เหมือนแรคคูนเลยเนาะ โอ้แรคคูนเฮ้ยโดเรมอนไงอุ้ยกัด มันจะกัดเหรอจะแง้มมันไม่ชอบให้เล่นแต่มันชอบมาเล่นกับคนนะเนี่ยมันมาเล่นใกล้ๆอย่างเงี้ยแต่อย่าไปถูถี่มันมาก
เช้ามันยังจะตบน้องภพเลยน้องภพไปจับอ่ะ
<laughs> เหมือนเนซึโกะไงเนซึโกะก็แง่เงี้ย ไปเลยขึ้นน้องนี้กัน อุ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห แม่ ชอบแย่งซีนเนี่ย
Skip to my Lou, skip to my Lou, my darling.